อ่ามันชวนอ้าว
ฮะ
มันชวน
บัดสวนบัดสวน
เออ
สบายดีตา
เออสบายดีจ้า
อืม เออเถอะ
ให้อยู่ดีไม่แห้งนะตาเด้อ
เออ
เดินทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย
นั่นแหละอ้าวก็คือกันเนาะ
นายแล้วเว้ย
อยู่ดีมีแห้ง
คือกัน เออ
ให้เป็นเจ้าเป็นนายแล้วไปก็ได้
<laughs>
ให้ตกเป็นน้อยคอยระกำนะ
เป็นแล้วเป็นเจ้าเป็นนาย
อืม
อืม
อยากได้แต่เงินหลาย
เออ
เออ
หกโต
ๆ
<laughs>
เนาะ
เป็นนายเป็นแล้ว
ได้แล้ว
อืม
วางแปดศอก
ใส่
เออ
ใส่ไก่ถึกเลขหกโตไปส่งให้อ้าว
เออ
น่ะ
แน่
อืม
บ่ลายก็ได้
ได้
เออ
คะแนนถึกเนาะ
ให้เจ็ดโตเลยตาให้เจ็ดโตห
พอได้รถพอดคันหนึ่งนะ
<laughs>
กโตหลาย
เบิดสามสี่คนได้
เออ
คนอยู่หกโตเขาซื้อเจ็ดโต
รถพอร์ตคันหนึ่งก็พอใจนะ
เออ
ซื้อเจ็ดโตเลย
พอได้ดุดเนาะเฮ็ดสวนมันเออ
เออพอดูดไปเออพอได้งัวยะเอาเมียสบาย
เดินดุดนานเนี่ย
เออ
เออเฮาสิเลี้ยงไว้ทั้งพุ่นแต่รถพอดแล้วมีดอกงัว
เออ น่ะ
นี่
เห็นบ่
เออ อ่า
ยัง
อืม
ให้อีกสิไปดุดฮะ
เออนี่
ไปพอไปสิครับ
ให้อีกสิขับรถดุด
แม่
<laughs> พอนะ
เออเขาก็ขับได้อยู่เขาเฮียน
โบเจ้า
อ่าหันเฮาได้ดู
ขับได้เออโอ้ยไปสิไปเฮียนคุณเพ่ก่อน
โอ
ไปเฮีย้นขับก่อน
ยบ่เพดอก
เฮ้ เหียนกับพันเลยแหละ
เออ
เออ เฮียนเฮียน
ไปสิไปเฮียนโอ้รถคุณเพ่เลยเนาะ
อืม
เดือนหนึ่งก็เมื่อบ่บ่ฮอดเดือนดอก
เดี๋ยวสิไปใช่
อืม
ไปของกลางเนาะ
ไม่ถูกตา
งั้นแหละ
วิดีโอก็ได้เบิด
เออ
สบายดีไหมล่ะ
เป็น
สบายดีลุงตา
อ่า
ป้า
โอ้ยหมอนี่สิจอยๆแหละหมอนี่
ยังตามมวยเลย กินข้าว
เออ
นม
หวาย เป็นจัง
จอยจะเบิ่งตะโต
โอ้ปลาเปื่อย
อ่า
สุดใส่สุดมันเกิด
เออ
ได้หมดเลย
นี่แหละ
สุดสุดมันเกิดเลย
มันเกิดแล้วนี่
เกิดสุดเกิด
มันเกิดไปดีเลย
อืม เนี่ย
ให้เกิดมาคนเสือมาบ่มีเนาะเอาเคยมั้ย
อืม
บ่มี
สุดเกิดอะไร
เกิด
อืม อ่า
เออ
อยู่ดีมีแห้ง
เออ
เออ
เจ้าเจ้า